บียดนะฮะ มันจะไม่ปล่อยมันจะจีบอะไรต่ออะไรมันจะเข้าข้างกูไหมอะไรต่ออะไรเนี่ย มีนะฮะน้องสะใภ้ผมมันไปทำปริญญาโทโอ้โหที่ปรึกษาเป็นผู้ชายมันตีกอล์ฟอยู่พัทยามันก็ไปกอล์ฟอยู่นั่นแหละภูเตาหลงเตาหลวงนั่งรถเอาอันนี้ไปให้มันมันดูอะไรสคริปต์อ่ะ มันก็ดูบ้างไม่ดูบ้างเล่นตัวถ้าเป็นผมชกแม่งเลยมีหน้าที่มันจะทำให้กูอย่างนี้เหรอผมไปทำอะไรกับใครไม่ได้พวกรู้เรื่องชกแม่งเลยเนี่ยมันจะโยงมาใส่เรื่องผัวเมียผิดพลาดมาอุบาทเห็นไหมล่ะก็เสร็จมันทีทีเนี้ย เพราะฉะนั้นต้องระวัง นะครับหรือไม่เป็นอย่างนั้นระวังคุณพ่อจะป่วยแน่ รักษาไม่หายขาดโรคประจำตัวคุณพ่อทำไมถึงรู้โรคโรครักษาไม่หายขาดมันไปบวกกับอุบาท อุบาทคือโรคมะเร็งมะเร็งมะเสงมะเมียอะไรเนี่ยมันไม่หายขาดต้องระวังนะครับโอ้ คิดแล้วมันเป็นอยู่สองปีปีโน้นก็ยังเป็นอยู่เลยคุณคิดดูก็แล้วกัน ถ้าสมมติว่าคุณมีอะไรกับเจ้านายเนี่ยนะ เห็นไหม ปีหน้ามันยังตามรังควานอยู่เลย ทำให้เสียชื่อเสียงอยู่เลยคุณเห็นเจ้านายตามอยู่ไหมนะ เห็นไหม เนี่ยอันนี้มันยังตามอยู่เลยโอ้ ยุ่งไตห่าเลย ตามยังไม่พอ โอ้ยยิ่งเป็นผู้หญิงด้วย ผิดพลาดมาอะไรจะเกิดขึ้นอุตตะ <laughs> อุตตะคืออะไร เอาลูกมาฝาก ใส่ท้องฝากแล้วทำไงเมื่อมันจนเสียก็ต้องไปเอาออกเห็นนะก็ต้องบาปมึงก็บาปกูก็กรรมอะไรต่ออะไรพลาดทำไม่ได้นะ มันยังตามอีกนะเพราะฉะนั้นลูกหลานใครต้องเตือนเขาแน่แล้วเขาเป็นคนบันจันอ่อนไหวไปตามอะไรต่ออะไร เออพอพูดอะไรตามเขาแล้วก็สวยอยู่ด้วยนี่แม่ต้องระวัง แต่เวลาคุณทายหมอดูคุณต้องระวังค่อยๆคุยกันบางทีวันนี้คุณระวังนะเขาท้องนะไม่ทำนะ ต้องค่อยๆพูดไปนี่ผิดพลาดไม่ได้นะหนูก็เป็นคนดีแต่คนเรามันผิดพลาดได้นะคะอะไรต่ออะไรเวลาดูหมอนี่ต้องให้เกียรติเขา เนี่ยคุณนะต้องนะฮะไปสั่งสอนเขาไม่ได้ผมจะมีวิธีการ ปีนี้มันไม่ดีเรื่องอย่างนี้นะลูกนะถูกเบียดเบียนนะพลาดพลั้งมานะอุบาทคำว่าอุบาทมันทำยังไงก็ไม่รู้เอายามาใส่เอาอะไรมาให้นะอุบาททั้งนั้นแหละเออผิดพลาดเพราะอุบาทเราไม่ได้มันไม่ได้เจตนาเออมันเอาความเป็นอะไรความเป็นเจ้านายความเป็นอะไรไปใส่เราเออ เพราะพวกผมมันมีวิธีการทำทุกอย่างคนไม่ดีอะ โน่น ส่งไปต่างประเทศมันมีสตังค์แล้วก็บินตามไปที่หลังไอ้นั้นมันนึกว่าดีใจเจ้านายส่งไปดูงานที่ไหนมันบินตามไป คนชั่วมันทำทุกอย่างฮะ ผมถ่ายหนังอยู่อ่ะ ผู้กำกับมันมาบอกผมเฮ้ยมึงดูหมอว่าดวงถูกกับกูนะผมเดี๋ยวก็ตบหน้าให้หรอกกูไม่ใช่คนอย่างนั้นนะมึงไปไกลๆกูผมบอกเลย คนอย่างนี้ก็มีด้วยใช่ไหมฮะเออ ไม่อยากจะพูดบาปแต่เช้าเลย อ้าวเดือนนี้กำลัง สุขภาพจิตไม่ดีอยู่ลูกเอ๋ยใช่ เดือนนี้สุขภาพจิตไม่ดีเรื่องอะไรก็เรื่องงาน เห็นไหมทำไมถึงงานก็งานกับความรักบอกเลยเออ งานเกี่ยวกับอะไรงานเกี่ยวกับเอกสาร พุทธผมแปลดาวแล้วดาวแปลดาวบ้างแปลภพบ้างอะไรต่ออะไรโอ้สองเดือนนี้เออเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนที่แล้วก็งานก็อยู่ดีๆคุณเห็นงานอยู่ดีๆไหมล่ะเห็นไหมเดือนที่แล้วกับเดือนนี้ก็คืออันเดียวกันสามกับสี่นี่ก็สามกับสี่แต่ผลลัพธ์ต่างกันนะฮะ ต่างเพราะอะไร เพราะฐานมันเป็นมาได้สามวันแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นไปอีกเดือนหนึ่งก็ไม่เกินวันที่ยี่ก็ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศตุลาแล้วเป็นต่ออีกเดือนหนึ่งนะยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาหกสิบวันโน่เห็นนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นเห็นนะครับ เนี่ยอ้าวนี่วันนี้วันอาทิตย์อยู่ตรงนี้เห็นนะเออ วันอาทิตย์ อ้าวถอยไปเมื่อวาน ไปนะเมื่อวานช้อปปิ้งช้อปปิ้งเห็นนะตัวเองใจตรงเนี้ยเออสุขภาพจิตไม่ดีวันนี้สุขภาพจิตดีขึ้น ก็ยังมีงานให้ทำมีงานให้คิดอยู่นั่นแหละเห็นนะ แต่จังหวะชีวิตช่วงนี้ไม่ดีปีที่ผ่านมายังดีๆอยู่เลย แต่ขณะนี้โอเคสองปีเลยต้องระวังนะครับเตือนกันก็แล้วกันยิ่งสวยๆอยู่ เกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีก็รู้อยู่แล้วทั้งหญิงทั้งชาย ชอบสั่งชอบสอนมีกฎมีเกณฑ์อันนั้นบุญอันนั้นบาปอันนั้นไม่ดีอันนี้ดี ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ดีเดอะไรหรอกแต่ต้องสอนเพราะแกเกิดวันพฤหัสบดี มีชีวิตเพื่อคนอื่นโอบอ้อมอารีรักครอบครัวรักญาติพี่น้อง หอบหิ้วงกแต่ไม่ได้งกให้ตัวเอง งกให้คนอื่นกลัวคนอื่นไม่มีอยู่ไม่มีกินก็เรียกชีวิตเพื่อคนอื่น ให้ไปด่าไปบ่นไปผมชอบนะพระราชบดีนะชอบแกเป็นคนให้ แต่ไม่ชอบแกบ่นจะสอนให้ก็ก่อนจะให้ก็บ่นก่อนสอนก่อน นะครับ ตามไปไปชนปุตตะถ้ามีลูกลูกเหมือนเขา ไปชนสุภะคนชนสุภะก็รู้แล้วเป็นคนน่ารักลักษณะท่าทางดีถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยแต่สวยแบบพระราชบดีคือสวยแบบผู้ใหญ่วางตัว เออสวยแบบผู้ใหญ่ใช่ไหม ตึมๆหน่อย เออ แบบครูบาอาจารย์สวย ตามไปไปชนมหาอุปถัมภ์หาเลี้ยงตัวเองอุปถัมภ์ตัวเอง ตามไปไปชนพระริยังก็คือเพศตรงกันข้ามก็บอกแล้วไงถ้าใครไปชนอย่างนี้ ผูกพันกับเพศตรงกันข้ามตลอดเวลาไปอยู่ที่ไหนมีคนมารักมาชอบมาขอเป็นกิ๊กเป็นแฟนโอ้ พระฐานสิบสามเอาไปร้อยคะแนนเออเอาไปเลยร้อยคะแนน แต่หนูไปชนปิตาเหมือนคุณพ่อ ไม่รู้เหมือนอะไรก็ไม่รู้เป็นผู้หญิงนิสัยใจคอลักษณะท่าทางใช่ไหมฮะ ไปชนพยายะฐานแปดอันนี้ไม่ดีนะครับ คนชนพยายะก็คือทำอะไรตามใจตัวเองหรือมีโรคในตัวไม่หายขาดแต่พอดีมันฐานแปดอาทิตย์กับอังคารไม่ถูกกันอยู่ด้วยกันนี้ไม่ได้ ทำอะไรตามใจตัวเองปกติพระฤหัสบดีเนี่ยจะไม่ทำผิดง่ายๆแต่เจ้านี้ไม่ได้ทำ เพราะตนุมันไปชน พยายะนะครับเขาเรียกพระทุศีลถ้าจะทำก็ทำคาดผิดเลยแหละนึกว่าไม่ทำก็ทำอ่ะอันนี้ก็ได้ห้าหกสิบคะแนนก็ดีพอประมาณนะครับดีพอประมาณ เพราะ ก็มีอยู่มีกินพอประมาณสู้ตระกูลข้างแม่ไม่ได้ทำไมสู้ไม่ได้คุณเห็นแม่เป็นกระดุมพระไหมแล้วฐานสิบเอ็ดด้วยเออเพราะฉะนั้นตระกูลข้างแม่ก็รวยกว่าข้างพ่อข้างพ่อก็เหมือนรวยแต่รวยไม่จริงนะครับ ปากพระราชบดีปากเป็นอาทิตย์ทุกคนนั่นแหละครับ พูดจาแหลมคมทิ่มแทงลึกโอ้ พูดมาทิ่มสะดือเลย ญาติพี่น้องมีอยู่มีกินทุกคนที่มีกินแต่มรณะพึ่งพาอาศัยกันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ นะ ใจเป็นสุขเคราะห์ก็ใจดี ปัตตานีเป็นลาภะโอ้คุณเอ๋ยคนปัตตานีเป็นลาภะก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมเออมีคนมารักมาชอบตลอดเวลาเออ แล้วคนมารักมาชอบก็มีอยู่มีกินฐานสิบสองอ่าเราจะคุมคู่ไม่ได้ มัน คู่ที่เป็นคู่ ที่เราคุมไม่ได้คุมไม่อยู่กับมือไม่ได้เป็นนักอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นนักกินนักเลงนักเล่นนักคืออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่มีกินนักอุบาทเห็นนะอุบาทที่คุมไม่ได้ เออ อุบาทที่คุมยากนะครับ อย่างนี้ก็คือ ในชีวิตเจ้าของแผนที่ชีวิตเนี่ยมันจะไม่ได้อย่างใจก็คือคู่ ต้องทำใจ ดีไหมดีแต่เราคุมไม่ได้ นะครับเมื่อคุมไม่ได้มันก็ เสี่ยงต่อการที่จะเป็นม่ายคือแต่งงานไม่ครั้งเดียว นะครับ คือผมจะเป็นคนมองออกว่าคนนี้ควรจะม่ายหรือควรจะไม่ม่ายนะครับ ผมจะมองออกเลยบางทีมานั่งอยู่อายุหกสิบสองปีผมจะบอกเป็นนางสาวไม่แต่งงานใช่ไหมโอ้โหทำไมรู้คนไม่แต่งงานนี่เป็นม่ายใช่ไหมอะไรต่ออะไรผมจะรู้เออ ดวงแผนที่ชีวิตแบบนี้เสี่ยงต่อการที่จะแต่งงานไม่ครั้งเดียวถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปมีอะไร บริวาร หญิงดี บริวารชายก็ยังดีอยู่นั่นแหละยิ่งบริวารชายที่ไปเป็นคน ต่างชาติพระนาวังคือต่างชาตินะครับเอาพมงพม่าเขมรเรามาใช้งานแต่มันไปบวกกับเพศตรงกันข้ามดีไม่ดีมารักมาชอบเราเดี๋ยวก็ยุ่งแต่ดีอย่างนี้บริวารดีคิดแล้วที่ไม่ได้อย่างใจอย่างเดียวก็คือ ความรักนะครับ มีเพื่อนต่างเพศนานยังไม่ได้เลยเห็นไหมมันมาบวกฮะเออ นี่ อ่าไม่ว่ากันคนเรา เสร็จแล้วปีนี้เท่าไหร่ ห้าสิบสี่ปี ห้าสิบสี่ปี บนฐานแปด แปดก็รู้ว่าเป็นฐานที่ไม่ดี นะครับ อ้าวถอยกลับไปปีที่แล้วหน่อยได้ไหม เพราะเพิ่งจะผ่านมาหยกๆชีวิตมันมีปัญหาตั้งแต่ปีที่แล้วเห็นไหม มีปัญหาอะไรปีที่แล้ว สี่กับสาม สามก็สี่ก็คือญาติพี่น้องสี่ก็คือเพศตรงกันข้าม สามก็คือเพื่อนสามคืออสังหาริมทรัพย์ที่ดินสามก็คือเพศตรงกันข้าม เออ มีปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับ บ้านที่ดินกับญาติพี่น้องอะไรต่ออะไรเห็นไหมครับ หรือมีปัญหาเอกสารกับเพื่อนกับเพศตรงกันข้าม มันผ่านไปแล้วอ่ะมานี่กรกฎาคมสิงหากันยาตุลา สามสี่เดือน เปลี่ยนปัญหา จากอันนี้มาปัญหาอันนี้คือห้ากับสอง ห้าคืออะไร ปุตตะ ตัวเอง สุภา มหาปฐมภริยังสองคืออะไร เงิน ผู้ใหญ่ บริวาร แปดสามก็เป็นฐานไม่ดีแต่ถ้าไม่ชนเสียเนี่ย มันจะหงุดหงิดอยู่ข้างในบอกใครไม่ได้หงุดหงิดหงุดหงิดอยู่นั่นแหละถ้าชนเสียไม่ได้